ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่
ไม่ต้องมันเลยเนี่ย
ของเพิ่นเฮ็ดปลาแดกดิปลาร้าเนาะ
ครับผม
ถ้าตะปูบ่ฮู้ขายมันนั่งขายอยู่นี่เนาะ
ปลาร้าส้มตำ ใครกินใครอาศัยกันเลย
เออนี่ว่าคักว่าหยังกินเนาะ
เสียเจือนสิลงทุนเฮ็ด
ปลูกบักหุ่ง
ปลูกมะละกอหรือว่าปลูกบักฮวงนะคะ
เออ
แม่ครูเฮ็ดน้ำปลาร้าพอดีเข้า
เออ
ครับผม
กันเลย แต่ว่าบักแกเทศสงสัยสิเป็นสวนของพ่อหำ
เออมีอีกล่ะมีอีกบ่ได้ปลูก
เพราะว่าพ่อหำเอาบักพริกมาพร้อมได้เยี่ยม
ทึ่งบักเขียเทศทึ่งบักพริกทึ่งหยังเนาะครับหลายอย่าง
เฮ้ยปลูกพริกน้ำ
พริกนี่แล้วของแม่ประไพ
โอ้ครับ
ของพ่อหำที่เพิ่นเอามา หัวปูตลอด
ครับผม
เทื่อละ 3-4 กิโลบักพริกกินแล้วเผ็ดแท้ค่ะ
เผ็ดแท้ครับ
ของแท้เลยของพ่อหำ
กินหลายเพชรหลาย
ค่ะเดี๋ยวจักหน่อยแม่ครูไปจุดให้เด้อค่ะเด้อ
ไปกินมันฮอดได้ให้ลาไป
ครับผม
ไก่แล้วอันเพิ่นว่าเลี้ยงจักนาทีเดียว
หรือว่าจะ
ครับเป็นโล่งปลาร้านะครับเนาะแม่ครูหอมหวนครับ
แต่เพิ่นยกก็ได้เนาะ
ครับก็ถือว่า ลูกศิษย์ลูกหาครับที่ขายสิ่งขายของเนาะแตงโม
เอา มาเลยเด้อค่ะเข้ามาเลยเพราะ
ค่ะ
ครับ
เป็นหยัง
มา
เอาแล้วเฮ็ด
หาปูตาแล้วมาไหว้ปูตาแล้ว
แล้ว เข้าไปบ่ได้ดอก
ก็สิได้น้ำปลาร้าเอาไปค้าขายก็ได้ที่แตงโม
จัดการเลย
เดี๋ยว
ค่ะ
ครับนะครับปลาร้าแซ่บ
จัดให้
มันสิโตสิโตเขาบ่ได้ใส่วุฒิ
สูตรเลี่ยถ้วยครับ สูตรนี้แตงโมบ่ใส่น้ำปลาก็ได้บ่ใส่ผงชูรสก็ได้ครับแซ่บ
สูตรบ่ใส่น้ำปลาบ่ใส่ผงชูรสบ่ใส่น้ำตาลพอดีเลยเป๊ะเลย
ครับ ครับพอดีเลยครับ
มือเด้อระวังลูก
แล้วก็มี ตำปลาแดกบองแม่แตงโมครับรสเด็ก
แนวมาเยี่ยมคำง่ายๆ
ครับ
เยี่ยมกินกับพวกนึงเหมือนพอดี
ครับ
คำนึง
ครับตำรสแมงดาก็มีนะครับหลาย
ค่ะ
แจ่วแมงดาแซ่บแซ่บ
รอติดตามเลยครับเด้อ
ค่ะหลายรสค่ะ
สี่มือแล้ว
ครับประมาณเดือน2 เดือนครับก็ได้กินได้ชิมแล้ว
บ่เกิน2 เดือนนะคะ
ครับ บัดนี้คันเฮ็ดแล้วคันมีน้ำปลาร้ามาผลิตน้ำปลาร้าแล้วแม่ครู่ก็ติดตามบ่คง
ประมาณไม่เกิน2 เดือน เอาไปบ่ได้ดอก
ให้ซิมพร้อมที่ FC มาก็รอติดตามเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับมาเบิ่งบรรยากาศนะครับเด้อ
FC ท่านใดอยากลองฝีมือก็ได้ค่ะ
ชมบรรยากาศค่ะชมบรรยากาศเดี๋ยวแม่ครูสิจุดข้างนอก
ชมบรรยากาศครับ
อันนี้อยากไปใช้
ครับอยากสร้างทีมงานคุณภาพเนาะครับเนาะ
เข้าไปบ่ได้
บอกแห้งได้ยินน้ำแน่ไล่ยังไงน่ะ
เอาละมันด้วยละ
มองเฮงๆรวยๆทำมาค้าขึ้น
บ่ยกก็ได้บ่ยกก็ได้
เขาไม่ได้เอาอะไร
โอ้มันนี่คุณพ่อหำกับคุณแม่ประไพเป็นเกียรติมานะครับเนาะมาร่วม
มาจับ
มัดสองปอมัดสองปอเอาลวดมาอีก
งาน ครับยกเสาเอกเสาโทครับลงปลาร้านะครับเนาะของแม่ครูหอมหวน
มาขังเจ้า
ครับอยู่บ้านดอนผู้ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อ
มีเวลาลูกไม่สน
จำว่าได้หรอก
วันละหวาน เห็นกันเล็กน้อยมันเป็นเขา
จะเท่าซ่ากันเลย
เออ
จำไม่ว่าแล้ว
อันนี้เสียจวนเนี่ยเสียจวนรู้จัก
อาจจะจักอยู่
โอ้แต่ตัวว่าตัวว่าแม่แต่นันหานบ่
ว่าไอ้จวน ไอ้จวนเนี่ยเสียจวน
ไอ้จวนบ่
น้อง
ไอ้ไงไอ้ผู้
ไอ้
อ๋อ
ตัวไอ้หวน
สวัสดีครับ
ครับแต่ยังไงจำไม่ได้
จวน นี่บ่ จวนนั่นรุ่นเดียวกันเนาะจวนเนี่ยเนาะ
ไอ้จวน
มันเป็นจวนเดียวกันบ่
คนละจวน
จวนสาลีโทบ่
บ่ดวนดวนนั่นน่ะด
เออ เอา
อ๋อ
วน
ดวนน้องนี่ดวน
น้องมันบ่เออ
อันนี้หวนละ
ผู้นี่ยังส่งนมกบหมูซื่อๆ
มันพวกกัน
เราส่งนมซื้อเราเขา
บ่
เออหมองนี่ละ
เย็นนี่ละ
นั่นบ่
บ่มี
ย่ำบ่อเที่ยวเที่ยวนำเด้อ
อะไร อีดวน
คนละจวนกันละมั้ง
เออ
เออโอ้ยจวนแล้วจวนเอาไปยุ่ง
บอกคนละจวน
ยกไว้
เออคนละจวน
ผู้ยิ่งเจ้า
โอ้ยจวนผู้หญิง
อันนี้
อันนี้ใช่เขา
ว่า
เราอยู่รักแปด
อ๋อ
ยกไว้ไป
พวกเราอยู่รักแปดเราอยู่
บ่ได้เห็นกันหลายปีจำเขาได้หลาย
บ่เห็นอะไรบ่เห็นจำกันบ่ได้หรอก
ครับเสียจวน
จำได้เรื่องคือ
เสียจวนก็ได้มาจากต่างประเทศด้วยครับ FC ถามหลายเออไปต่างประเทศเนาะครับเพราะว่ายากลูกสาวเรียนจบต้องพาลูกสาวไปสัมมนาครับหัวตะมาแหละครับ
เออ เออ ครับ
อืม
จะเห็นในเพจเป็นจวนสาลีโทเห็นอย่างนี้ล่ะ
เออจวนคนละจวน
เออ
อ่ะมันมันเด้อ
นี่เลยอยู่นี่แหละวัด ที่วัด น้ำพระน้ำเมียอยู่วัดอยู่นี่แหละ
ทางไหนบัดก็ยิ้มยิ้ม
นะเย็บเสียงอันนี้
เอาว่ามา
ย่ำกัน
ที่โยมคนนี้เจอยัง
เดือนเท่าไหร่ไปขาย
กา
เดือนละ
กับข้าวแตงโม
เต็มครับ
ขึ้นมาเลยไม่ใช่ของ
ฟังทางนี้28ฟังทางนี้10
นี่จะของมาถึง
เดือนหลายมัน
ยัง
รอรุ่น
คือเสื้อลายใช่
แขนสามตัวเด้อ
คือ
นี่ล่ะครับบรรยากาศอยู่ส้มกินเย็นครับ <laughs> ก็น่าแปลกเด้มื้อเช้านี่ฝนตกวันสิบ่เช้านะครับ
ทยอยซื้อแล้วล่ะ มาซื้อแล้วจะงาน ได้หลายหลายนึง
เออให้เราชอบ
เนาะครับมาครับเอา
เขาจะมาถามหาอยู่
ก็ฟ้าเบย
ถึงเวลากับ
ก็ซื้อเขากับ
ฝนหยุดเอง
แพงบ่อะไร
จับเสียกันเด้อ
ครับ
มองหันที่สามหอฟังล้านนึง
ไรนี่
น่าจับเสียนะ
อันนี้เสร็จจวนมั้ยแม่
มันที่เลยเอาไปแล้วที่เขาถมดิน
อ่ะ จับไปเขาจับกันด้วย
นะ
อ่ะ มันได้เห็นแล้วมันได้ว่าใส่บริการต้น
ครับ
รู้จักน้องนุ่งนี่ที่
อืม
ไม่เห็นกันจักเดียว จับไปที่ก็ได้จับไปที่มันจับ
ที่เป็นข้างหลังนะครับเด้อ สามารถจะ
จับไปที่ก็ได้ วันนี้เฮ็ดเองครับเพิ่นเหรอ
ต้องจับเสานะ
เออ
เอาอยากจะไปกินต้มน้ำสร้างก็ไปได้
เอาไอ้ที่นี่ เราทำมันเฮ็ดเองเหรอ
ว่ามันเก็บเงินนะครับ
เอาไม่มีเรื่องเลย ว่าเป็นเรื่อง
เนี่ยมาดึง
เราเขาต้องมี เราไม่
ไอ้ละมาอีกเนี่ยไอ้หอยสังหอยสังหอยสัง ละเสือกมาอีกไหมละเสือกมาอีกไหม ข้อเนี่ยห้องข้อ ก็บายบาย พอแล้วบายแล้วพอแล้ว สองสาม
แล้วปล่อยทางนี้กันเชือกไป แล้วบอกว่า เดี๋ยวก็จะ
ครับใครโยสร้างหลายคนก็ครับ บรรยากาศยกเสาเอกเสาโทนะครับเนาะของโรง
ว่ามันบุญไฟว่ามันบุญไฟเนี่ย
ครับโรงผลิตปลาร้าก็ว่าได้ครับของแม่ครู่หอมหวนนะครับเนาะ ครับอีกประมาณเดือนกว่าๆ2 เดือนว่าซั่นว่าครับแม่ครู่ว่าได้ซิมแท้สูตรน้ำปลาร้าสูตรนี้สูตรเรียกโคกเรียกถ้วยเลยเด้ ครับต่ำบ่ต้องใส่ครับผงชูรสบ่ต้องใส่น้ำปลา ครับองค์ลักษณ์ว่าโคกบ่ต้องล้างแต่ครับเสียบหลายครับ ว่าได้ซิมสูตรของแม่ครู่มาแล้วนะครับเนาะ
มาแล้วค่ะทุกรสชาติมาแล้วค่ะแซ่บดีค่ะ
ครับผม ครับ ซิม เก้เฮียไอเก้ยุกิว่าซิมมาแล้วสูตรแม่ครู่ปรุงว่าซั่นว่าสุดยอดเลยว่าซั่นว่าครับ แทบบ่ได้ล้างถ้วยว่าซั่นว่า
แจ่วกับแซ่บ
ครับแก้วกระแซบ นะโอ้ผู้ใดจะซิมก่อนหมู่บุญหลายเนาะ
สาธุ
ครับ เกยุกิเพิ่นว่าเพิ่นได้ซิมแล้วนะครับเนาะแซ่บหลายแก้วก็แซ่บเลยครับเด้อ FC ครับขันมาช่วงเดือน อีกประมาณเดือนกว่าๆครับก็สิได้ซิมสูตรปลาร้าของแม่ครูนะครับเนาะ ครับผมก็สิสร้างได้แล้วพอดี
มันแม่งกะเด้อ
เอ้ยเราจับหัวก็ได้ <laughs> จับเอาได้ก็ได้ ขันมันมีฐานนี่ขันมันมีผังนี่เฮ็ดบ่ได้ดอกกันน่ะนะมันต้องมีผังนี่สำคัญกว่าหมู่เลยนี่ <laughs> นี่ด่านสำคัญกว่าหมู่ เอาเด้อ ครับเลขธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะที่แม่ครู่ครับหอมหวนเฮาได้จุดครับให้ค่ากับข้าวกับน้ำ FC นะครับเนาะครับกำลังมาที่แตงโมหา ตัวที่สองกำลังมานะครับเนาะครับตัวที่สองกำลังมาครับรอลุ้นน้ำกันเลยครับเด้อ เดี๋ยวแอดยินทายให้เบิ่งกันครับ
ไปยากเอา
เอาเลยครับเอาเลยสิสาธุในใจแล้วครับ โอ้พูดอ่ะ เอาจับมันเรียกสักสองอันซะเอาไปแม่นางน้อย จะจับน้ำมูไปแม่เสียกกูจับเสียกกูนะ
เพราะว่าถ้าเฮาดึงมาสิเพิ่นบ่ได้จังหวะการดึงเสาขึ้น
เอาไปด้วยแมนแมนเอาไปเลยครับไปเลย
ถ้าเฮาเสียมาทางนี้เพิ่นสิบ่ได้จังหวะเด้มันต้องไปทางพุ่นมันสิกีดฟังซื่อ
ครับบรรยากาศอันนี้เสาเอกและเสาโทครับบัดนี้
เสาเอก
ครับเสาเอกและก็เสาโท ครับมื้อนี้ปลาไส้กะเขาดีดีครับ
สีใส นอฝนตกอยู่ซุ่มกินเย็นได้เยี่ยม
ฝนตก <laughs> อยู่ซุ่มกินเย็นเนาะครับเนาะมีแต่ปลา
ห้าแล้วก็สอง
หาแล้วก็สองครับ หาแล้วก็สอง
เอกตีโทเอก
ครับ เลข
เสาโท เสาเอกเสาโทเสาสี่บ่มี 52มันบอก
ครับห้ากับสองครับ
ก็ได้52แล้ว
รับเลขธูปเสี่ยงทายเนาะค่ะแม่ครูจุดค่ะค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องให้เป็นแค่แนวทางค่ะ โอ้ตกลงเลย
ครับตัวที่สามกำลังมาเลยครับเด้อ
หายหลาย หลาย
บ่ทันมาปกติ
เออ
ได้มานั้นตายได้มา บ่ทัน เอาบ่ คือเอาพ่อบ่ล่ะ แต่อันทั่วงอกค่ะอิหยังอยู่ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นให้กินน้ำเด้อบ่ได้กินน้ำข้าวปุ้น
อากาศดีหลาย เมื่อเช้าที่ฝนตกแต่พอมาเช้าเริ่มมาเห็นนี่ละหายไปเลยฝนนะ
ม่วง
เพราะว่าโอ้เตรียมเต้นไปเด้อครับ
เออว่าอยู่ว่าก็สิตกเช้าบ่วะ
กูเราไปตกดอกก็ยานั่นลงปลาร้าแล้วไปแล้ว
วันนี้ก็
สี่คือหนึ่งครับ
จังว่าอย่าว่าได้เป็นหนึ่ง
เลขหนึ่งครับเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งใช่ไหม
แม่นบ่เยี่ยม
แม่นครับ
สี่หรือหนึ่งครับ
หนึ่งครับแต่เบิ่ง
เบิ่งก่อน <laughs> เอาบัดนี้ยังได้รวดอีกอยู่บ่จักสี่จักหนึ่ง
หนึ่งตัวใหญ่
สรุปแล้วแต่ทางเครื่อง
ดูขาล่างเดี๋ยวดูขาล่างดูขาล่าง
ๆหนึ่งครับหนึ่ง
หนึ่งคือสีเบิ่งคักๆ
พูดไง
ตัวบ่ชัดเจนบ่ต้องเอาแต่ตัวมันชัด
ค่ะ เอาตัวมันซักมันบ่52เลยมันบ่พอ
สอง
ไปให้กันแล้ว
542โอ้524ไป
524ว่าท่านครับครับ 524เนาะครับเนาะ
5 2 4ครับ 4ครับ
ครับ FC ก็
ไปบัดนี้ฮะแล้วเนาะก็หยุดเขาไปหากินข้าว
ครับ
ก็
กินน้ำบัด
เป็นขายเอานะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางครับ
ครับเลขธูปเสียงไทายเนาะครับเนาะที่แม่คู่หอมหวนเฮาครับจุด ให้เนาะครับเนาะครับ
เพื่อเป็นแนวทาง
เพื่อเป็นแนวทาง ครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับ ครับได้524ครับค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ได้อครับเด้อ ครับอยู่โรงปลาร้าเนาะครับ กำลังมื้อนี้มายกเสาเอกเสาโทครับอยู่บ้านดอนผู้ครับตำบลหนองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ ครับ FC ท่านใดเนาะครับได้เบิ่งแล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดยิมครับก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ FC ครับได้เบิ่งสุขประมาณสวัสดีครับ